หลวงพ่อไปเจาะเลือดมานะคะ วันนี้ก็คือว่าเจอว่าค่าไตรกลีเซอไรด์สูงมากกว่าปกติไปประมาณเกือบ 3 เท่านะคะ คอเลสเตอรอลนี้ก็สูงมากกว่าปกติไปเกือบประมาณ 50 นะคะ ก็ถือว่า น่าเป็นห่วงค่ะ แล้วก็ ค่าเอนไซม์ในตับนะคะ ที่บ่งบอกถึงการทำงานของตับอะค่ะ อันนี้ก็คือปิ่ม มันแบบ max สุดแล้วที่ว่าเขาจะบอกว่า เป็นค่าปกติเนี่ยค่ะ ก็ค่าปกติอยู่ที่0ถึง40เนาะ อันนี้ของหลวงพ่อก็ max เลย 40เนี่ยค่ะ สูงมาก ค่าการทำงานของไตนี้ก็ ถือว่าปิ่มๆไปในทางที่ว่า เริ่มจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตแล้วเนาะ ตรงจุดเนี้ยหลวงพ่อปวดเกี่ยวกับตามข้อด้วย ตรงนี้ ที่เภสัชเฌอเอมสงสัยนะคะ ก็คือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกรดยูริกร่วมด้วยเนาะแล้วก็วันนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนยาไหมคะ
คนจะให้เพิ่มยานี่ยอมแบบทีแรกเม็ดเดียวให้เพิ่มเป็นเม็ดครึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่า
ฉันยาที่ให้เพิ่มไป
ถูกต้องค่ะเพราะว่า
เม็ดครึ่งเนี่ย
ค่าไขมัน
ฉันยาเพิ่ม
คือว่าคุมไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยเพิ่มให้หลวงพ่อเนาะ
เป็นเรื่องเก่าเลยเป็นเม็ดครึ่ง
ก็มันคุมไม่ได้อะค่ะเนาะ
<laughs> เขาว่า
<laughs> มันคุมไม่ได้ยังไงก็ให้ฉันตามที่คุณหมอบอกก่อนนะ
ลองดูก่อน ก็ต้องลองดูก่อนสั
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กที่ตามเขาทันก่อน
ค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนไปเป็น 1 เม็ดกับครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาหารการกินนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้อง
คุมอาหารด้วย
ควบคุมอาหาร อาหารอะไรบ้างที่กินได้ไม่กินได้นะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกี่ยวกับไขมันเนี่ยค่ะ ไตรกลีเซอไรด์ค่อนข้างจะสูง เกิดมาจากการที่ว่ากินพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างจะเยอะค่ะ ฉะนั้นท่านก็อาจจะ ลดการกินแป้งอะค่ะ เพิ่มการกินกับข้าวให้เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะ แล้วเมื่อกี้ท่านถามหนูว่าเครื่องดื่มอะไรนะคะ ที่ท่านฉันเป็นประจำอะค่ะ
ที่แรกฉันมีโปรยกไปแล้วมาเกิดกระทิงแดงกี่บาท
อ๋อค่ะค่ะ
กระทิงแดงที่โปร10 บาท
ที่
ดื่ม
อ๋อ ค่ะ ฉันไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ
แดงเรา แต่กาแฟไม่ได้ฉันแต่กระทิงแดงเดียว
อืม โอเคค่ะ ต้องฉันทุกวันเลยไหมคะ เครื่องดื่มชูกำลังอะ
ก็ฉันทุกวันแต่ว่าบางวันก็ฉันน้อยบางไม่เยอะมันก็เป็นบางวันนะไม่เป็น
อืมค่ะค่ะ วันไหนที่ไม่ได้ฉันเป็นอะไรไหมคะ
ก็มันก็ธรรมดาปกติแล้วนะเพราะว่ากาแฟไม่ได้ฉันไงไป
อ๋อ อ๋อ
ฉันนี่กับ ไอ้โอวัลตินไมโลโอวัล
อื ม
ติน
อ๋อ โอเคค่ะ
เป็นสองอย่าง
ค่ะ หนูจะบอกว่า ค่าของไตรกลีเซอไรด์นะคะ มันพ่วงมาจาก พวกเครื่องดื่มที่ท่านฉันด้วยค่ะ พวกนั้นก็มีน้ำตาลเนาะ
มีส่วน มีส่วนนะใช่
ค่ะมีส่วนมันมีน้ำตาลสูงแล้วคราวนี้ก็ คือการที่ว่าท่านอ่ะฉันทุกวันมันก็สะสมใน
เออถูกต้อง
กระแสเลือดของท่านไปเรื่อยๆอะค่ะไตรกลีเซอไรด์ก็เลยคุมไม่ได้
อ่าใช่ ใช่ใช่
วันนี้ก็คือว่าตัวที่หนูจะแนะนำให้ท่านเอาไปฉันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ อันเนี้ยมันจะเข้าไปจัดการเกี่ยวกับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด น้ำตาลในเลือดเนี่ยก็ถือว่าปกติไหมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ว่ามันก็จะปิ่มๆไปในทางที่ว่าค่อนข้างจะสูงบ้างแล้ว แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงคือไตรกลีเซอไรด์ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับ ตับของท่านอาจจะมีปัญหาร่วมด้วย แล้วก็สิ่งที่พ่วงตามมาก็คือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเกาต์ร่วมด้วย เพราะว่ามีการปวดตามข้อด้วยเนาะประมาณว่าเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดอีกแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ท่านบอกหนูว่าไปกินไก่ต้มมาเมื่อวาน ก็เลยกระตุ้นทำให้ปวดมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นตรงเกี่ยวกับอาการปวดข้อนะคะ ท่านอาจจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงไอ้พวกสัตว์ปีกทั้งหลายค่ะ แต่หนูก็เข้าใจค่ะว่าเป็นพระไม่สามารถที่จะเลือกกินได้อยู่แล้วเงี้ยค่ะเนาะประมาณนั้นก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไอ้พวกสัตว์ปีกไอ้พวกอาหารทะเลไอ้พวกเครื่องในค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างเช่นผักเนาะอย่างมีญาติโยมมาถวายไอ้พวก ผักทั้งหลายเนี่ย เอาส่วนยอดออกค่ะท่าน เพราะว่าส่วนยอดเนี่ยค่ะจะมีพิวรีนอยู่สูง จะทำให้ท่านนะคะ เกิดอาการปวดเกาได้ง่าย ตรงจุดนี้ก็คือว่าดูจากค่าแลบเนาะแล้วก็วันนี้คุณหมอได้เพิ่ม ยาไขมันจาก 1 เม็ดไปเป็น 1 เม็ดครึ่งด้วยเหตุผลที่ว่าไม่สามารถที่จะควบคุม
ไขมันได้
ไขมันได้ ฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องเพิ่ม
มันสูงมากนะสูงเก่า
ใช่ค่ะ สูงสูงมากเลยค่ะท่าน สูงจนแบบถ้าดูค่านี้ขนาดท่านฉันยาอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าน่าเป็นห่วง แล้วการฉันยาเนี่ยค่ะ จะต้องฉันตามที่เขา บอกหน้าซองอันใหม่ที่เข้ามานี่นะ อย่าใช้แบบว่าความรู้สึกเดิมๆว่าท่านอะฉัน1เม็ด1เม็ดอันนี้มาเป็นเม็ดครึ่งก็ต้องอ่านทุกครั้งด้วยว่าเม็ดครึ่ง ไม่งั้นถ้าความเคยชินของท่านอะประมาณว่า1เม็ด1เม็ดเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ไขมันที่สูงอยู่แล้วมันคุมไม่ได้ พอคุมไม่ได้มันก็จะเกิดเป็นไอ้พวกไขมันฟอกตับอะไรพวกนั้นอีก
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้คุณหมอที่โรงพยาบาลยังไม่ทำการรักษาเกี่ยวกับไขมันฟอกตับไม่ทันที
อืม
แต่ณจุดหนึ่งถ้ากรณีที่ว่า อะไรแบบค่าแลบค่าเลือดอะไรออกมาแล้วมันค่อนข้างจะ ถึงเกณฑ์ที่ว่าจะต้องรักษาไอ้พวกไขมันฟอกตับอ่ะคุณหมอก็อาจจะต้องเพิ่มอีกโรคให้กับท่านนะคะเนาะ ก็ตรงจุดนี้แนะนำว่า ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ทำให้ไขมันของท่านเนี่ยค่ะลดลง เพราะว่าเขาจะ
อืม
ไปควบคุมเกี่ยวกับ น้ำตาลที่เข้าไปในแต่ละครั้งแต่ละคาบที่ท่านฉัน ทุกอย่างที่เอาเข้าปากอะ
อืม
ที่มันมีน้ำตาลที่มีคาร์โบไฮเดรตอยู่อะค่ะ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยจัดการคือมันดูแลร่างกายของท่านนะคะได้อยู่5อย่าง ก็คือเกี่ยวกับตับก็คือเอนไซม์ในตับเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับไตก็คือค่าไตที่ออกมาเนี่ย
อืม
เกี่ยวกับเลือดก็คือเลือดต่างๆที่มันมีปัญหาค่ะเกี่ยวกับเซลล์เซลล์นี่คือว่ามันจะเกี่ยวกับการทำงานของปอดของท่านที่ว่าท่านเป็นภูมิแพ้อยู่อะค่ะจะทำให้แบบว่าภูมิแพ้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับลำไส้มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายไหมคะ
ไม่ส่วนมากนี่ อาหารเนี่ยเกี่ยวกับ ถ้าเป็นรสจัดไม่ได้ฉันไม่ได้เลย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละจะเจ็บท้องปวดท้องอ่ะท้องอืดอ่ะนั่นแหละต้อง
อ่าค่ะอันนั้น
ฉันไม่ให้เผ็ดอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะถูกต้องค่ะอันนั้น
เป็นอย่างนี้เลย ต้องฉันจืดอย่างเดียวฉันอาหารรสจัดไม่ได้
อันนั้นเกี่ยวกับ ค่ะอันนั้นเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหารเนาะฉะนั้นก็คือต้องหลีกเลี่ยงการฉันอาหารที่เป็นรสจัด
เออใช่ ได้ไม่ได้เลย
เกี่ยวกับลำไส้นี้ขับถ่ายคล่องดีไหมคะ
อันนั้นถ่ายปกติเลยแต่ว่า
อ๋อโอเคดีดี
ถ้า ต้องคือว่าคือฉันอาหารรสอะไรก็ได้จัดทุกอย่างไม่ได้ เป็นมานานแล้วถ้าเป็นปุ๊บถ้าฉัน
อืมค่ะ
จะเจ็บท้องจริง
อ่าใช่ค่ะต
รสเลย
รงจุดนี้คือท่านก็ทราบดีอยู่แล้วเนาะอะไรที่ตัวเองฉันไม่ได้ก็ไม่ต้องฉันค่ะอันนี้คือเป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นเนาะแล้วก็ อย่างที่ว่าค่ะก็คือว่าพระไม่สามารถทำกับข้าวกินเองได้ฉะนั้น
อืม
จะมาแบบว่ามาค่อนข้างจะฟิกประมาณว่าอันนู้นอันนี้มันก็ไม่ได้ก็เลยจำเป็นว่า
แล้วนี่ ลดไขมันกับอะไรบ้างโยมที่ว่าโยมพูด
ลดไขมันควบคุมระดับไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ช่วยลดเกี่ยวกับคือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอะ
อืม
ตัวนี้เข้าไปขับล้างสารพิษได้ด้วย แล้วก็จะทำให้ร่างกายของท่านเกี่ยวกับภูมิแพ้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
อืม
แล้วก็ไปจัดการเกี่ยวกับลำไส้ เพราะว่าบางทีมันมีอะไรเน่าๆเสียๆค้างอยู่ในลำไส้บ้างเนี่ยค่ะ ก็จะเอาออกมาค่ะ
เป็น ท้องเสียบ่อย
อืมค่ะค่ะการที่ท้องเสียบ่อยนะคะก็บ่งบอกถึงว่าสมดุลที่เกี่ยวกับควบคุมระบบการขับถ่ายเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่ดี
อืม
มันเลยทำให้เหมือนคล้ายๆมีภาวะลำไส้แปรปรวน
อืม
ที่ว่าท่านฉันอะไรแล้วก็ อะไรเล็กๆน้อยๆก็รู้สึกว่าเอ้ยแสบท้องฉันไม่ได้เนี่ยค่ะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้แปรปรวนที่มีภาวะท้องเสียร่วมด้วยอะค่ะประมาณนั้นค่ะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วนี่มันเป็นอะไรอาหารเสริมเหรอ
ตัวนี้ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นยาเนี่ยไม่มีที่ว่าเขาจะใส่อะไรให้เป็นแบบนี้ให้ได้อะค่ะ แล้วก็ไม่มียาตัวไหนที่จะเข้าไปจัดการเกี่ยวกับ ขับล้างสารพิษออกได้ พวกนี้ต้องขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
ค่ะ ก็ ทางการรักษาสมัยเนี่ยค่ะ ก็คือว่าจะใช้ยาหลักยาหลักของท่านควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ควบคู่กับไอ้พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางอย่างเข้าไป
อืม
เพราะว่าอาศัยเฉพาะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวนะคะมันคุมไม่ได้อะก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ไอ้พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เข้าไปเสริมการรักษา ประมาณนี้ค่ะ